สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันทุกท่านครับวันนี้จะพามาพิจารณานะครับหลังพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็น หลังที่ส่วนตัวอาจารย์นันเรียกว่าอลังการนะครับ ก็จะหยิบจับพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งเป็นองค์ที่สุดรักสุดหวงนะครับ สักสามองค์มาพิจารณาให้พี่น้องได้ นำความรู้ไปต่อยอดนะครับสำหรับใครที่เก่งแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือผู้ที่อยากจะได้ความรู้ไปต่อยอดนั้นถือว่า ดีมากนะครับดีมากแล้วก็สุดยอดเลยพี่น้องครับเรามาดูกันครับ องค์นี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแม่พิมพ์ เกศทะลุซุ้มนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อหนึกนุ่มมากนะครับอันนี้คือเลี่ยมมาตั้งแต่ต้นแล้วเมื่อก่อนนี่น่าจะเป็นเลี่ยมทองนะฮะ แต่มาถึงอาจารย์นันทองมันไม่มีละไม่เห็นมีทองนะครับเป็นเฉพาะเลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพิมพ์ที่ถือว่าสวยงามนะครับเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ก็คือจะมีความ บอบบางชะลูดเห็นไหมครับเส้นซุ้มก็จะบอบบางไม่หนานะครับเป็นซุ้มไม่หนา ลักษณะของเกศสวยงามใบหน้าจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดไม่ใช่สามเหลี่ยมนี่ครับ ขยายนิดหนึ่งก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเห็นไหมครับลักษณะของเกศสวยงาม แต่เราจะโฟกัสด้านหลังนะอันนี้ด้านหน้าให้ให้เห็นคร่าวๆเฉยๆนะครับเห็นไหมครับ ร่องจะมีร่องตรงหน้าอกนะครับแล้วการวางแขนจะเป็นเอกลักษณ์สวยงามมากนะครับ ฝั่งซ้ายทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้จะงอขึ้นนิดหนึ่งก็แยกแยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ เป็นที่ที่เรียกว่าเส้น จีวรพาดลงมาที่ขานี่ก็จะแยกเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับลักษณะของการฝั่งขวานี่จะทิ้งโค้งมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ข้างในก็จะหักศอกเล็กๆนะครับ ลักษณะของขานะครับตรงนี้ จะค่อนข้างที่จะชัดนะครับขาที่โผล่นิดๆตรงนี้นะฮะ ร่องลึกนะครับลักษณะของ ฐานฐานหมอนนี่ก็จะขนานกับ ขานะครับแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่หนามากนะครับพิมพ์นี้ ฐานสิงห์นี่โคตรชัดเลยนะฮะนี่ฐานสิงห์โดยเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนี่จะชัดมาก เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นสันชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของฐานชั้นล่างตรงกลางนี่ก็จะยุบแผ่วๆข้างข้างนี่ก็จะแหลมเข้ามุมนะครับข้างขวาแหลมเข้ามุม ข้างซ้ายป้านหน่อยนี่ครับ <coughs> ร่องนี้จะลึกมากเลยอันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เนี่ยเนื้อก็จะหนึกนุ่มมาก เนื้ออย่างนี้เนี่ยคือไม่ได้ผ่านการใช้อะไรนะครับเลี่ยมมาแล้วก็เลี่ยมปิดอย่างเงี้ยก็คือ พยาธิสภาพต่างๆก็จะค่อนข้างที่จะคงตัว นี่ครับคงตัวสวยงาม แต่ว่าอลังการมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ด้านหลังนี้เห็นไหมครับ <coughs> หลังเนี้ยหลังที่เป็นลักษณะของการ ปริแยกออกข้างๆแบบเนี้ยแล้วตรงกลางเป็นอย่างเงี้ยมันมากกักยังไงนะครับมันเกิดจาก นะครับลักษณะการปาดแบบนี้ก่อนปาดยาวปลื้ดอย่างนี้ก่อนนะฮะปาดแบบระนาบนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ปาดระนาบนี้นะปาดปื๊ดนะฮะปาดข้างหลังนี้ปาดข้างหลังนี้ก่อน นะครับหลังจากนั้นค่อยมาปาดข้างแบบนี้โดยตั้งอย่างนี้นะฮะอาจจะมีวัสดุคล้ายๆอย่างนี้แหละตั้งอย่างนี้ แล้วก็กดไปทางนี้นะครับตั้งแล้วก็กดแล้วก็ ปาดไปตรงนี้ตั้งตรงนี้แล้วก็กดแล้วก็ปาดไปตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดการปริแยกออกเป็นข้างๆอย่างนี้การเวลาผ่านไปเนี่ยเห็นไหมฮะการปริการแยกต้องเป็นธรรมชาติมากนะครับ ไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้เหมือนนะพี่น้องครับมีไหมปลอมแปลงมีแต่แต่มันเหมือนไหม เราต้องดูธรรมชาติอะไรบ้างดูลักษณะธรรมชาติของการปริการแยกเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติมาก นี่ครับ ลักษณะร่องรอยธรรมชาติ ของการปริการแยกลักษณะของเนื้อพระเห็นไหมครับ เนื้อพระ ที่มีความหนึบความนุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นขาวอมเหลืองนะครับมีความหนึบความนุ่มมากๆเลยเห็นไหม นี่ฮะ นี่สวยงามมากเลยโอ้โหหลังแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกโอ้ยมันไม่มีไม่อะไรนะฮะก็เรื่องของท่านนะฮะแต่ว่าสำหรับอาจารย์นันแล้วนี่คือที่สุดของหัวใจนะครับที่สุดของหัวใจ นี่ฮะเรามีพื้นฐานในการศึกษาหาความรู้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจใครนะครับพี่น้องครับความสุขอยู่ที่ใจความสุขอยู่ที่ความรู้ของเราความสุขอยู่ที่การได้ครอบครองความสุขอยู่ที่การได้ส่องความสุขอยู่ที่สุนทรียภาพนะพี่น้องครับถ้าเราตัดเรื่องเงินเรื่อง พระต้องขายได้ออกไปเนี่ยพี่น้องจะมีความสุขมากๆไอ้เรื่องขายมันเป็นเรื่องทีหลังนะพี่น้องครับอย่าเอาเรื่องขายมาเป็นตัวตั้งถ้าเรื่องขายมาเป็นตัวตั้งคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา แต่ถ้าคุณเอาพุทธคุณ เอา เรียกว่ามูลค่ามรดกของแผ่นดินการศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยเราจะมีศิลปะ เราจะมีความสุขในการศึกษาหาความรู้อย่างมากมายมหาศาลดูสิครับดูรอยปริแยกนี้ว่าสวยงามขนาดไหนครับเห็นไหมครับ ดูการปริการแยกเห็นไหมครับโอ้โห ลักษณะอย่างนี้ไม่สามารถปลอมแปลงได้เอาไปอบไปอะไรก็ไม่สามารถทำได้นะครับมันทำไม่ได้ นี่ครับมันทำไม่ได้เห็นไหมครับนี่ครับนี่คือความหนึบความนุ่ม ความสวย เนี่ยการปริการแยกหลังแบบนี้ถือว่าหลังแบบ โอ้โหที่สุดของที่สุดแล้วนะครับของพระสมเด็จเห็นไหมครับนี่ครับพยายามทำมือนิ่งๆนะฮะ กล้อง ไอโฟน สิบห้า นี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับมันมี โหมดมาโครให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่แสงก็อาจจะต้องเข้าเยอะหน่อยไม่ได้มันจะสะท้อนนะฮะนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยนี่ครับเราเน้นหลังนะเน้นหลัง ลักษณะการปาดนี่ครับย้ำอีกทีนะครับมันจะออกมาแบบนี้ต้องปาดแบบนี้ก่อนปาดทางยาวก่อนปื๊ดหลังจากนั้นก็ตั้งตั้งแล้วก็กดปาดออกข้างเพิ่มตั้งจากบริเวณเนี้ย แล้วก็กดออกข้างตั้งบริเวณนี้กดออกข้างมันก็จะปริแยกเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือการปริแยกที่เป็นลักษณะหลังแบบนี้นะครับ ในการปริแยกข้างๆอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเอาความรู้ไปต่อยอดนะพี่น้องครับเอาความรู้ไปต่อยอดนะครับ มีความสุขในการศึกษามีความสุขในการอนุรักษ์มีความสุขในการส่องนะครับนี่คือมรดกแผ่นดินของประเทศไทยของเราอย่างแท้จริงครับผม